สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ 18 เมษายน 2565 นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับอาจารย์บอลเนาะครับเนาะเลขอาจารย์บอลงวดที่แล้วเพิ่นให้149 นะครับแอดมินก็เลยสนใจนะครับตัวเลขของอาจารย์บอลนี่เป็นตัวเลขสูตรหวยคำนวณเด้อครับเด้อว่างวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับ อาจารย์บอลจะให้แนวทางเด็กตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังน้กันเนาะครับเนาะเพื่อตัวเลขของอาจารย์บอลอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะเด้อครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังน้ำกันเนาะครับเนาะ
ก็เลยว่าเอ้าแสดงว่าแม่นแล้ว อืม บอลสิมี
เห็นสองรอบพุ่นน่ะ
ครับ เห็นสองรอบ แล้วบัดทีนี้แนวหมู่นี้บอลน่ะมีเซนส์เกี่ยวกับเนี่ยประมาณนี้ แต่บ่แม่นว่าถึงว่ากับซื้อได้
พี่น้องกับอาจารย์บอลเพิ่นก็สิถ่อมตัวแล้วค่ะ แต่ว่าในความรู้สึกของเฮาเนาะ
ครับ
มันก็บ่อยากเว้าตรงๆมัน
แวบแวบ 2 รอบ
สิเว้าให้คนว่าเออแบบว่างมงายอิหยังจั่งซี้นะแต่ว่าเฮาก็ความรู้สึกของเฮาเฮาก็บอกว่าเชื่อนะ
อืม แม่นจ้ะ มาอยู่แล้ว
ผู้ชมเชื่อหรือบ่เชื่อก็ให้ใช้สติใช้วิจารณญาณเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
นะคะท่านผู้ชม
ก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องมาเรื่อยเรื่อยกับเรื่องพญานาคนี่ ตั้งแต่มีปู่อยู่หน้าบ้าน บ้านบอลจะอยู่อีกหลังหนึ่งอยู่นี่
ค่ะ
หน้าโรงเรียน
ค่ะ
โรงเรียนแล้วอยู่วัด วัดนี่ล่ะจะมีองค์ปู่พญานาคอยู่ข้างหนองสา ตอนเพิ่นมาตั้งแรกแรกน่ะ เข้ามาเล่นนำบอลอยู่บ้านเลยในฝัน
ค่ะ
ครับเพิ่นมาสององค์พ่อกับลูก
อ๋อ
ก็มาเข้าฝัน ปกติน่ะ เพิ่นจะบ่เข้าฝันง่ายง่ายถ้าเซนส์บ่ถึงกันพญานาค
จ้ะ
ครับ แล้วรอบสองก็พาเด็กน้อยไปเล่นน้ำ ก็พาเด็กน้อยเตะบอลแล้วก็ไปเล่นน้ำ
ค่ะ
ครับ พอลงน้ำแล้วเราก็รู้ว่าเพิ่นบ่พอใจแล้วว่าเราลง ก็บอกเด็กน้อยขึ้นเดะ
เพิ่นบ่อยากให้
มัน
อ๋อ
ลงไปเล่นน้ำบ่
เข้ามาสะกิดในใจบอลเลยว่าบ่ให้เล่นบอลก็บอกแต่ว่าเด็กน้อยหั้นฟัง ยามกลางคืนน่ะเข้าฝันบอลเลย
ว่า
ย่างตำกำแพงมาหน้าเรือนน่ะ สนามโรงเรียนน่ะ บอกบอลว่าบ่พอใจว่าบอลไปเหยียบเพิ่น
จ้ะ
อ๋อ
ในสระน้ำมันไหล
เคยไปลบหลู่เพิ่นเนาะเหยียบ
แม่นครับ แต่ว่าเราบ่รู้แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่หั้น
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นมี อ่า ศาลพญานาคอยู่ข้างอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ แล้วบัดทีนี้ใน ในใจเจ้าของในฝันน่ะบอกว่าบ่เชื่อ พี่เข้าใจบ่คำว่าบ่เชื่อ
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็ตำบอลเลยบัดทีนี้
จ้ะ
เฮ็ดให้หัวใจบอลคือจั่งเราขี่รถลงเนินสูงสูงอะครับ
สั่น
หักป๊าบเลย ยามมื้อเช้าบอลได้ไปขอขมา
อืม
อ่า จั่งแล้ว
จั่งแล้ว จั่งอันนั้นเนาะจ้ะ
แม่นครับ
พี่น้องเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะถ้าบ่เจอกับตัวคือทุกคนก็คือสิบ่รู้อัน
ความเชื่อบักคักเนาะจ้ะ
ครับ
นี้มันสัมผัสของแต่ละบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับ
บ้านอาจารย์บอลเย็น
นะคะ
เย็นแล้วก็
เย็นเย็นครับต่างจากในบ้าน
เย็นต่างกับจากในบ้าน แล้วก็
มีต้นไม้ยังเย็นเลย
ขนาดอ้อมกำแพงเดะจ้ะเนี่ย
ที่ในความฝันของอาจารย์เป็นปู่กับหลานบ่ครับ
พ่อกับลูกครับ
อ๋อพ่อกับลูก
พ่อกับลูก
เป็นพ่อลูก
อ๋อ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม
องค์เพิ่นสีใดครับอาจารย์พอรู้จักบ่
สีเขียวครับ
อ๋อ สีเขียวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ก็ไทบ้านพากันสร้างล่ะครับ
ครับ
ที่อาจารย์เห็นนั่นย่างเข้าแวบๆหม้องนี้ไหมจ้ะเป็นเงาแบบใดจ้ะ
ก็ เงาดำดำคือจั่งคนย่างเข้าเลยครับ เห็นเป็นรูปทรงคนเลย
อ๋อ
แต่ว่าเราบ่รู้ว่าเป็นไผ
ครับ
แต่ว่าเห็นเป็นเงาดำย่างเข้า
เป็นผู้เฒ่าคิดว่าบ่จ้ะ
อันนี้บ่ บ่รู้ว่าเฒ่าว่าแก่แต่ว่าเห็นเป็นเงาฟึบ
บ่รู้ว่าอืม จ้ะ
ฟึบ
สองครั้งบ่จ้ะ
แม่นครับ แต่ว่าถิ้มช่วงอยู่ บ่ได้แบบต่อกันเลย
ค่ะ
ถิ้มช่วงไปพักหนึ่ง แล้วก็ไปอีกคราวหนึ่งก็เข้าไปอีก
แต่ว่าเข้าไปเบิ่งก็บ่มีหยังบ่จ้ะ
ก็บ่ได้นั่ง <laughs> ยืน ก็นั่งอยู่นี่ก็เห็นอยู่แล้ว
จ้ะ
โดยโดยความ
ครับเพราะว่ามันบ่ได้มีไผเลย
อันนี้บ่ได้ฝันเนาะครับเนาะเห็น
โดย
บ่ได้ฝันครับ
กับตา
บ่ได้ฝันครับ
ค่ะมื้อขึ้นบ้านใหม่
อ๋อเห็นกับตา
อาจารย์โดยความ
อะเนาะจ้ะ
เนาะครับเนาะ
คิดส่วนตัวค่ะ
ครับ
เป็นความคิดส่วนตัว ความเชื่อส่วนบุคคลคิดว่า
ครับ
คิดว่าจั่งใด
ก็คิดว่า
เห็นเพิ่นย่างมานี่คือเป็นไผ
ก็คิดว่าเป็นองค์ปู่พญานาคล่ะครับ เพราะว่าเพิ่นย่างเข้าในองค์พญานาค เพิ่นก็สิมาบอกว่า
จ้ะ
อ่า เพิ่นมายินดีนำเราว่าขึ้นบ้านใหม่
จ้ะจ้ะ
ครับ
ในความสัมผัสของเราได้เนาะจ้ะเนาะ
แสดงว่าเพิ่น
แม่นครับเพราะว่าเฮ็ดหยังบอลก็บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ความนับถือ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือเว้าให้ฟังล่ะครับ คือมีความตั้งใจว่าจะสร้างองค์ปู่พญานาคหลังจากที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นบ่รู้ว่าจะได้มาเป็นอาจารย์ให้หวย
ค่ะ
อาจารย์น็อตก็เลยชักจูงประมาณสองเดือนดังเลย
ค่ะ
ครับ
เพิ่งเริ่มเฮ็ดจริงจริงน่ะคือสองเดือนครับ
สองเดือนเนาะจ้ะ
แม่น
เริ่มทำนี่คือคือแค่สองเดือนบ่อาจารย์
ใช่ครับ สองเดือนคือเริ่มให้หวยทางเพจ
แตกแตกตอนใดตรงใดคะอาจารย์
ก็หลังจากที่อาจารย์น็อตไลฟ์สดนำก็เริ่มหวยก็เข้าก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับแต่ว่าบ่มีคนรู้จัก
ค่ะ ค่ะ บ่ได้ออกโซเชียล
ก็ออกโซเชียลแต่บ่มีคนติดตาม
อ๋อ มีแต่เพจบ่อาจารย์
ใช่ครับ เริ่มทำเพจประมาณสามเดือน
อ๋อ
แต่ช่วงเข้าหลังจากหนึ่งเดือนไปอาจารย์น็อตก็เลยแบบว่าเห็นเรามีแวว
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็เลยอยู่นำกันมาโดนสามปีสี่ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ตำหนักอาจารย์น็อตมีพญานาคองค์ปู่อนันตะสององค์
ค่ะ
ครับ เลาก็เลยว่ามานี่เดี๋ยวอ้ายสิพาเฮ็ด
ค่ะ
อ่า เลาก็เลยดัน ดันให้บอลให้หวย ให้มีคนติดตาม
ค่ะ
พอมีคนติดตามแล้วมีโชคมีลาภเขาก็อยากทำบุญนำครับ
ครับ
ก็เลยมีเป็นการแบบว่า อะ มี พอมีคนร่วมทำบุญผมก็อยากสร้างให้คนมากราบมาไหว้
ค่ะ
ครับ ก็เลยได้ตั้งตำ ตำ ตั้งตำหนักอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนนี่บ่ได้คิดเลยครับว่าจะเป็นตำหนัก
บ่ได้คิดเลย
แม่นครับ
สิเอาองค์เพิ่นไว้ตรงใดจ้ะ
นี่ครับ องค์จะอยู่นี่นี่
อ๋อ ค่ะ
ที่เพิ่น
เริ่ม
ท่านผู้ชม
เฮ็ดอยู่นี่บ่จ้ะ
แม่นครับ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมค่ะ แค่ระยะบ่กี่เดือนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อาจารย์ก่อนเพิ่นก็พาอาจารย์ก่อนเพิ่นก็ตัวเลขเพิ่นจะเข้ามาคือ
ตั้งองค์ตรงนี้บ่ค่ะ
แล้วนะคะ
แม่นครับเริ่ม
กำลังปักหมุดไว้เนาะครับเนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวรอติดตามรับ
อันนี้เป็นปักหมุดไว้คือ
ครับ
ชมนะคะท่านผู้ชม
หม้องเศียรจะขึ้นไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สูงจากนี้เก้าเมตรน่าจะสูงกว่าหลักเสาไฟฟ้า
ค่ะ
ค่ะ โอ้บ่ธรรม พี่น้องสูงอยู่ได้บอกเลย
อาจารย์ตัวเลขโชคลาภส่วนมากอาจารย์ไหนมาจากไสครับเนี่ย
ก็คำนวณครับ
อ๋อ เป็นสูตรหวย
เป็น
คำนวณเองเลยบ่จ้ะ
คำนวณ
คำนวณแล้วก็เซนส์นำเจ้าของมีเซนส์น้อยน้อยเรื่องเหมือนกับ
ครับ
เซนส์ยังไงคะอาจารย์
เหมือนกับว่าเลขวันนี้ อะ คือจั่งแนมเห็นนี่ มองเห็นอยู่รถคันนี้ เอ้า ออก ถ้าเห็นตัวเลขใด มื้อนั้นมันสิดลบันดาลให้เราว่า นี่ตัวนี้มันเป็นตาออก
อาจารย์ก็
ผมก็จะเอามา
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวเด่น
ครับ
แล้วก็มาจับคู่ใส่เอา
จ้ะ
อาจารย์คะขออนุญาตถามเอ่อมีชื่อมีเส้นมีไอ้จิตวิญญาณพิเศษอิหยังบ่คะ
อ่า
ต้องถามตรงนี้
เซนส์น่ะมีมาแต่เกิดอยู่แล้วครับเพราะว่าหั้น
อืม
ครับ
มีเรื่องอิหยังภัยเข้าหาตัวนี่ สิเป็นคนแบบว่ารู้ก่อนเหตุการณ์
ครับ
อืม
ครับแต่ว่านี่ล่ะครับเหมือนกับปู่เพิ่นดลบันดาลโชคลาภให้
อืม
เราก็เหมือนกับรู้อยู่ว่าเราสิไปในทางทิศใดแหม
อืม
อาจารย์นับถือปู่กับย่าบ่
ครับเพราะว่า นับถือครับ
นับถือมาจากปีแล้วค่ะ
นับถือมาก็บอนนี่คือมีความเล่นพระแต่เก่าเป็นคน
ค่ะ
จ้ะ
เล่นพระเล่นเครื่องรางมาแต่ใด
อ๋อค่ะ
ตั้งแต่จำความได้น่ะ ป. สามน่ะมักพระแล้ว
อ๋อค่ะอาจารย์
อ๋อ
ก็เลยมาในทางนี้มันก็เลยไปได้เร็วจักหน่อยครับ แม่น
แล้วก็คิดว่าอาจารย์นี่ซื่อกับองค์ปู่ใดแม่นบ่คะคือจั่งใด
อ่า บ่สามารถสื่อได้ครับ แต่ว่าเพิ่นเหมือนกับว่ามีดลจิตดลใจให้เราสิเฮ็ดหยังต่อไป เหมือนกับว่ามาบอกแต่ว่าบ่สามารถ
ซ้ำเพิ่นมาบอกเรา
แม่นครับ
ว่าเจ้าต้องเฮ็ดอันนี้อันนี้
แม่นครับ
เลขที่ออกตัวนี้ตัวนี้ก็สิมีส่วนตัวสันพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นจะมาบอกเอง ครับ เพิ่น
บ่ได้มาจากความฝันเนาะครับเนาะ
บ่ครับ บ่ครับ
ครับเป็นสูตรหวย
ส่วนมากก็
ส่วนมากเป็น
คำนวณ
แม่น
คำนวณ
ครับ
ครับบ่ได้ฝันครับ ถ้าฝันบ่แม่นมานี่
อาจารย์คำนวณคิ้วคักเนาะ
อ่าเจ๊ตังคิดว่านะคะ ตามที่อาจารย์บอลเว้าเนาะเราสู่แอดฟังนี่แหละแอดเจ๊ตังคิดว่าอาจารย์เอ่อมีจิตมีสื่อนะคะ แล้วก็มีความศรัทธาเป็นที่ตั้งนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ก็เลยเพิ่นก็เลยมาซอย
แม่นครับ
คิดว่าจังสันแล้วเพิ่นก็อ่ะจากจากที่อาจารย์บอลเล่าให้ฟังนะคะ องค์องค์องค์แรกที่อาจารย์บอลเว้าจักเสียนก็ค่ะอาจารย์
เก้าเศียรครับ
เก้าเสียนนะคะ
เก้าเศียรเก้าเมตรแต่ตรงกับเลขไทยที่ให้ด้วย
ที่อาจารย์ ใช่ไหม
วันที่ยี่สิบสี่บอลก็เจาะให้สองสี่ชุดเต็ม
ค่ะ
แล้วก็เก้าเศียรเก้าเมตร
ค่ะ
เมื่อคืนนี้บอลไลฟ์สด ลูกศิษย์ก็ตีมาเก้าเก้าก็มีเก้าเก้าในหั้น
ค่ะ
ถ้าเข้างวดนี้ก็แสดงว่าปู่ให้เต็มเต็มเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับ
สำหรับงวดนี้เนาะอาจารย์
เพราะว่า แม่นครับเพราะว่า
สำหรับงวดนี้เนาะจ้ะ
หวยไทยนี่เป็นหยังที่เฮ็ดยากมากมากเลย
แม่นจ้ะแม่น
อันนี้สามงวดติดแล้วนี่ถือว่าปู่เพิ่นให้แล้ว
จ้ะ
ถ้างวดนี้เข้าอีกนี่เบิดคำเว้าเลยครับ
ครับ
พี่น้องคะ
แสดงว่าปู่เพิ่นให้คักครับ
ขนลุกเลยครับ
เป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ และอาจารย์บอนเพิ่นกำลังสร้าง
แม่นครับ
ถ้าผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมในคลิปของแอดนี่นะคะ แอดขออนุญาตเป็นสะพานบุญเนาะอาจารย์เนาะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขออดเว้าคือคนลุกเลยพี่น้อง
บัญชีร่วมบุญอยู่หน้าเพจเลยครับ เพราะว่าปักหมุดไว้
ค่ะ
ครับ
คือเฮานี่เอ่อก็มีความตั้งใจถ้าเกิดว่าเพิ่นสร้างเพิ่นถือว่าเฮาเขามาติดตามรับชมกันได้โชคลาภก็คือได้ร่วมบุญนำกัน
ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
สำหรับเอ่องวดงวดที่สิมานี่ก็สิขอตัวเลขกับอาจารย์นี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ
ครับผม
ตัวใดเนี่ยก็อาจารย์เว้าให้ท่านผู้ชมฟังมาอีกจักรอบนะคะ
อ่า เด่นเก้าครับ เด่นเก้ามีเก้าหนึ่งแต่ว่าชุดเต็มจำบ่ได้แต่ว่าใบฟันสองสอง
ค่ะ
ครับ
สองสองกับสามสองสองครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวจังไหนเจ๊ตังจะเอาตัวเลข
อันนี้รัฐบาลไทยเนาะครับเนาะ
รัฐบาลไทยครับ
งวดวันที่สองพฤษภาคมเนาะครับเนาะ
ครับผมงวดที่สอง
ครับ
วันวันที่สอง
อย่าลืมซื้อเลขปู่นะครับ สองสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
สองสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้า
ใช่ครับ สามตัวเน้นไว้เลย
ครับ
เก้าเก้า
คือเลขปู่ใช่ไหมคะนี่
เจ็ดเก้า
เลขปู่ครับ ความยาวเจ็ดสิบเก้าเมตร
ครับ
เก้าเศียร
อ๋อ ค่ะ
ครับ เก้าสูงเก้าเอ้ยสูงเก้าเมตร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เก้าเศียรตีเป็นเก้าเก้านะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม แล้วก็บวงสรวงวันที่ยี่สิบสี่นะครับ
บวงสรวงวันที่ยี่สิบสี่เมษายนนี่บ่ครับ
ใช่ครับ เมษาใกล้จะถึงนี้ครับ
อ๋อใกล้จะถึงแล้วครับเนาะ
นี่ละเดือนนี้ละพี่น้องไก่แล้วบ่กี่มือเนาะพี่น้องเนาะ
เมษา ตัวนี้เนาะ
ก็ได้เป็นพ่อพราหมณ์ก็เป็นอาจารย์เติ้ลตะวันครับ หมอดูเศรษฐี
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็เป็นอาจารย์ทองคำกับอาจารย์นอตตี้มาร่วมงาน
เอาบอกท่านผู้ชมนะครับถ้าอยากมาร่วมงานเดินทางมาในจุดใดที่สถานที่ของอาจารย์นี่ครับ
อ๋อ มาเดินทางมาที่บ้านแก่งนาขามนะครับ ตำบลนาจาร อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับบ้านแก่งนาจาน
แก่งนาขาม
โอ้ยแก่งนาขามเนาะครับเนาะ
ครับผม
ท่านผู้ชมจับ GPS มาได้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะอาจารย์เนาะถ้าเกิดมาไม่ถูกอาจารย์รบกวนช่วยบอกเพจหรือว่าเบอร์โทรค่ะเพราะบางคนอยากตั้งใจที่อยากจะมานั่นไหมคะ
แก่งนาขามตำบลนาจานนะครับ
เพจอาจารย์บอลก็อาจารย์บอลศิษย์ปู่ใหญ่นะครับ บัวจิระนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เฟซหลักอาจารย์บอลบัวจิระนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ
ค่ะ
ใครมาไม่ถูก
ค่ะ ตามนี้นะอาจารย์ท่านผู้ชมเดี๋ยวจังเข้ากับชมเอ่อบริเวณที่อาจารย์กำลัง
ดูบรรยากาศ
อ่า
สร้าง
ยาวไปนี่นะครับก็มีถ้ำมีหยังอยากได้แค่ที่เฮ็ดบ้าน
ครับ
หลังเดียวกับที่จอดรถ ก็เลยมีเหมือนกับเพิ่นดึงเรามาซื้อหม้องนี้ โดยพื้นที่ใหญ่นี้บอลบ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังเลย
ครับ ครับ
แค่จะเฮ็ดบ้านซื่อซื่อครับ
นักไรค่ะ
คนลุกพี่น้อง
สามไร่หนึ่งงานห้าสิบหกตารางวาครับ
เป็น เป็นความเชื่อเลยค่ะท่านผู้ชมเป็นความเชื่อความศรัทธานะคะ
บ้านยังบ่เสร็จก็ได้นี่แหละ มีพาพี่น้องมีโชคมีลาภก็
ครับ
มีคนอยากบริจาค เอาง่ายง่ายดอกเอาเงินมาให้บอลบอลก็จักสิ
เอาไป
บ่แม่นว่าเอามาเฮ็ดหยังบอลก็มักเฮ็ดบุญอยู่แล้ว ปกติน่ะเป็นคนไปทำบุญ
ค่ะ
ครับก็นี่แหละก็เลย เอ้า ไอ้น็อตก็ว่าสร้างก็สร้างแล้ว
เดี๋ยวเอามาสร้าง
เป็นเป็นอ่าสถานที่แรกเลยได้จากของตำบลนาจารนี่ที่มีแบบปูที่มาสร้าง
ครับ
แม่
เหมือน
บ่มีค่ะ
เป็นวังพญานาคเลยเนาะครับเนาะ
อืมเป็นวังพญานาคเลยได้จ้ะนี่ถือว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
ปู่หยังก่อครับเนี่ยสิสร้าง
ปู่อนันตนาคราชครับ
ปู่อนันตนาคราชครับ
น้องชายเบิ่ง
ครับ
ผู้ใดอยากเดินทางมาพิธีบวงสรวงก็เดินทางมาได้เด้อครับเด้อวันที่
บริเวณรอบ
24 เมษายน
ๆ
2565 นะครับ
ทองคำมาหลังจากที่ไปจากเจ้
เจ๊ตัง
เจ๊ตัง
ค่ะ
อาจารย์ทองคำก็ได้เดินทางมาบ้านเพื่อจะมาเบิ่งตำแหน่งศาลให้
ค่ะ
เลากลับไป เลานอนฝันว่ามีปู่พญานาคเก้าเศียรใส่มงกุฎผู้ชายยืนต้อนรับเลาอยู่หน้าบ้านว่าขอบคุณที่เลามาเยี่ยมตำหนัก
ค่ะ
แล้วก็บอกเลขพร้อม
โอ้ขนคิงลุกเลยอะอาจารย์
ครับ
บ้านเลขที่หลังนี้บ้านเลขที่หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เลาโพสต์
ที่หนึ่งเก้า
แม่น แล้วก็ออกหนึ่งเก้าเลย
หนึ่งเก้า
ค่ะ โอ
อ๋อ ครับครับ
้
เลาก็ว่าดีใจว่าอาจารย์ทองคำมาเยี่ยม อาจารย์เลาก็มาเทื่อแรกคือกัน
ค่ะค่ะ
อาจารย์บอล
เจอกันที่ตำหนัก
ครับ
ถ้าอาจารย์ต้องข้ามฝันใหม่บอกผมนี่เด้อครับเด้อเพิ่นนอฝันแม่นแท้
ได้ครับเพิ่นว่าเพิ่นไปไสก็บ่เคยฝันแต่ว่ามานี่นี่เพิ่นฝันเพิ่นก็เลย
ครับ
ผมเห็นเพิ่นโพสต์ตั้งแต่หกโมงเช้าเลย ว่า
ค่ะ
อั่น เมื่อคืนฝันว่าได้เลขหนึ่งเก้าแต่ว่าบ่รู้จะออกออมสินหรือรัฐบาล
ค่ะ
หลังจากเลขออกแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้เบิ่งแต่ว่าที่เพิ่นโพสต์น่ะผมเห็นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้ว
ครับ
อา
ตรงๆแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับตรงตรงเลยครับออกหนึ่งเก้า
เดี๋ยวจะมีโอกาสที่ไปหาอาจารย์บอลอยู่อุดรอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เอออาจารย์ทองคำเขาบอกพี่อาจารย์บอลอยู่นี่พี่น้องเจตัง
อ๋ออาจารย์ทองคำแม่นบ่ครับ ครับผม อ่า วันที่ยี่สิบสี่อาจารย์ทองคำสององค์นี่แหละต้นกำเนิดที่จะเฮ็ดให้สร้างปู่พญานาค
ครับ
ครับ
อ๋อ
เริ่มต้นมาจากสององค์นี่แหละครับ
อ๋อ เริ่มต้นมาจากสององค์
เราก็ฟังนะคะ
แม่นครับก่อนหน้านี้ก็ไปไหว้ตำหนักอาจารย์น็อต
ครับ
ก็มีความศรัทธาก็เลยไป หาเช่าบูชามากราบไหว้
ครับ
ค่ะ
จากองค์น้อยก่อน
นึกว่าค่ะอาจารย์
แม่นครับ
องค์แรกใช่ไหมคะอาจารย์
องค์แรกครับที่บูชาเองแล้วนำมาไหว้ขอพร
อาจารย์บูชามาจากไหนคะองค์นี้
ร้านพัสดุก่อสร้างครับ แล้วเราไปเบิกเนตรเองที่วัดหลวงปู่หนูอินทร์
คือเราไปหาเรื่องที่ไหนก็ได้เนาะ
ครับ
ใช่ครับ หาเลือกที่ไหนก็ได้ครับ อยู่ที่ความศรัทธาครับ
ครับ
อันนี้เป็นองค์แรกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ องค์แรกที่นำมากราบไหว้แล้วขอ ก็ได้
องค์องค์แรกนี่
เพิ่นให้โชคเลยบ่ครับ มางวดแรกเพิ่นให้โชคเลยบ่ครับ
อ่าก็ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เรามาสักการะบูชาเพิ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาองค์สองตอนมาเปิดร้านอยู่นี่ก็ได้บูชาองค์ใหญ่มา
อ๋อค่ะอาจารย์
ก็มีความตั้งใจนะครับ ว่าอยากสร้างองค์ปู่บัดที่มีโอกาสก็ได้เริ่มสร้างครับ วันที่ยี่สิบสี่ก็มาเลยครับถ้า
ครับถ้ามีโอกาสจะมาเด้อ
ว่ามาถ่ายทำรายการ
มา
วันที่
ครับ
ค่ะมา
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ใกล้จะถึงนี้ครับ
อ๋อ โอเค
อ่ามี
เฮ็ดจั่งใดครับวางศิลาฤกษ์นี่บ่ครับ
ใช่ครับบวงสรวงก่อนสร้างครับ
อ๋อ เป็นงานบวงสรวงเนาะครับ
อยู่อยู่บ้านบ้านแกงหน้าขามบ่ค่ะ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเอ่อ
ได้ครับได้
ชมค่ะท่านผู้ชมไปชมบารมีของปู่ย่าเนาะค่ะ
อยู่แจ้งหน้าขามนี่ครับ ตรงไฟแดงที่ผ่านมานี่ครับ
อื
ครับ
อืม
ม
บ้านอาจารย์เพิ่ง
ถ้าเข้ามาก็เลี้ยวซ้าย ซ้ายมือ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์งวดที่ผ่านมาเลขเขาเลยเนาะ
เข้าครับ เข้าสามงวดติดครับ
เอ่อ อาจารย์ให้เจ๊ตังเมื่อนั้นเอ่อสี่เก้าเลขหนาหนึ่งสี่
สี่หนึ่งเก้าใช่ครับ
ค่ะ
เลขหน้า
หนึ่งสี่เก้าแม่นบ่ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าใช่ครับ
ถ้าท่านผู้ชมเอ่อจับคู่หมุนไปหมุนมาก็ขึ้นเข่าเลยเนี่ยนะคะ
ถ้าถ้าชุดเต็มนี่บ่ต้องจับคู่เลยครับ ชุดเต็มนี่มีเก้ามีเก้าหนึ่งนำ
บ่
งวดก่อนครับ
อ๋อค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับ
ท่านใดที่เขามาติดตามนะคะ เป็นงวด เอ่อที่สองนะคะ ที่มาติดตามอาจารย์บอลนะคะท่านผู้ชมแอดมินจะขออนุญาตมาถ่ายทำให้แฟนคลับแฟนช่องในเอ่อนะคะโชคลาภ
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งองค์พญานาคที่อาจารย์เพิ่นบูชามาครั้งแรกเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจะให้ดูครับ
องค์แรก ค่ะ
แนวทางครับอาจารย์จะให้เป็นสองใบนะครับ ใครที่ติดตามก็หน้าเพจได้นะครับ
ครับ
งวดนี้อาจารย์ลงให้แล้ว
ลงไปแล้วค่ะ
ลงไปแล้วนะครับ อ่า อาจารย์ชอบให้ก่อนเพราะว่าส่วนมากเลขจะเต็มนะครับ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะครับอันนี้งวดก่อนนะอันนี้เป็นใบเต็มนะครับ อาจารย์จะให้สองใบนี่
อ๋อ รัฐบาลไทยนะครับ
รัฐบาลไทยครับ
เด่นเก้านะครับ เด่นเก้า
ใช่ครับอันวันนั้นเจ๊ตังมารวบรับตัดตอนก็เลยให้เป็นตัวฟันเม็ดเดียว
ค่ะ
ครับครับ
ค่ะ แต่ว่ามาเมื่อนั้นกะเขาฝาก
อันนี้คือ
อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะครับเนาะที่ผ่าน
เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นครับงวดที่ผ่านมาครับ
มาเนาะครับเนาะ
อาจารย์บอล
ของอาจารย์บอลบรรไห้ด้วยครับเด
อันนี้
อัน
เด่น
เป็นงวด
นี้สาม
เก้า
ที่แล้ว
งวดติด
ครับ
สามงวดติดแล้วนะคะ อันนี้เป็นงวดที่ผ่านมานะคะ เด่นเก้านะคะท่านผู้ชม
ครับ
แต่รู้สึก
เด่นเก้าวิ่งเก้านะคะจับคู่
แต่รู้สึกว่าติดตามมาเนี่ยเลขอาจารย์เข้าทุกงวดนะคะ
ครับ
ว่าเขาสามตัวตรงบอจาน
อ่าสามตัว
เขาบอ
สามตัวลากครับ ลากลาก
อ๋อสามตัวล่างนะคะท่านผู้ชม
อ่า
อ่า
สี่เก้าครับ แล้วก็สี่หนึ่งเก้า
ค่ะ เอาท่าน
เก้าหนึ่งเก้ามาจากไหนครับเนี่ย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนไว้ว่าตัวเลข
อันนี้เป็น
อ๋อครับ
ที่มันอันนี้ไงว่าออกงวดนี้นะคะ
ใช่ครับ
อ๋อใช่ครับ
ถือว่างวดแรกของอาจารย์ที่แอดเจต่างทายลงก็ถือว่าตัวเลขโชคลาภเขานะคะท่านผู้ชม
ครับผม งวดนี้อ่าฝากติดตามฮานอยด้วยนะครับ
งวดนี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ฮานอยเข้ามาสิบงวดติดแล้ว
ให้
ค่ะ
ถ้าติดตาม
แนวทางวันไหนครับ
อันนี้ติดตามตลอดค่ะติดตามอาจารย์บอลตลอด
วันนี้เลยใช่ไหมครับ
อาจารย์บอกเพจให้แฟนคลับ
เจ๊นางเจ๊นางติดตามตลอดเจ๊นางติดตามอาจารย์บอลตลอด
อันนี้เอา รัฐบาลไทยก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อะไรนะคะ
รัฐบาลไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ค่ะบอกบอกเพจด้วยค่ะ
รัฐบาลไทยนะครับ อ๋อบอกเพจ
ค่ะเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
อ๋อ
ช้าๆนิดนึงค่ะอาจารย์
ได้ครับเพจอาจารย์ก็อาจารย์บอลสิทธิ์ปูใหญ่นะครับ
ค่ะ
บัวจิระนะครับ
ค่ะ
อ่า ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
อาจารย์บอลศิษย์ปู่ใหญ่
สิทธิ์ปูใหญ่ ครับ บัวจิระ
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 ครับผม บัวจิระ
จิระ
อ๋อบัวจิระนะคะ
ใช่ครับผม
ครับ
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมฝากติดตามทางเพจอาจารย์ เพราะว่าเพื่อแอดเจตังมาบางบางเทื่อท่านผู้ชมสิพลาดตัวเลข
อ๋อครับ
ก็เลยบ่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดนะคะ
แม่น
เนาะสำหรับงวดนี้อาจารย์เป็นยังไงค่ะ
ถ้า
ตัวเลขเขา
งวดนี้อ่า ตัวฟันนะครับสองสองครับ
สองสอง
ใช่ครับสามตัวสามสองสองอ่า
สามสองสอง
ใช่ครับ อันนี้เป็นชุดฟันนะครับ ส่วนชุดเต็มจะเป็นได้เลขเก้าเหมือนเดิม
อ๋อ
วิ่งเก้าลูดเก้านะครับ เลขตัวเดิม
ครับ
ยังมี
งวดวันที่สอง
ใช่ครับงวดวันที่สอง
ค่ะ
อ่านี่นะครับถ่าย
จะเป็น
สองพฤษภานะคะท่านผู้
ถ่าย
เก้าสองสองเหรอครับ
ชม
อ่านี่ครับถ่ายเอาเลยก็ได้
อ๋อ
จะได้ครบนะครับ เพราะว่าถ้าพูดไปเดี๋ยวจำไม่ได้ดูตัวเลย
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับเอ่อเลเลขรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ตามนี้เลยบอกค่ะอาจารย์
ใช่ครับตามนี้เลยครับ
งวดนี้เด่นเก้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เด่นเก้าเด่นสอง
เด่นเก้า เด่นเก้าเด่นสอง
เด่นเก้าเด่น
ระวังเบิ้ลด้วยนะครับงวันนี้
ระวังเบิ้ลด้วยนะคะ
รุ่น
ใช่
เด่นเก้ารอง
รุ่นเลยก็ดีเนาะอาจารย์
ใช่
สอง
ใช่ครับ
จับคู่ได้เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่เก้าเก้า สองศูนย์สองสี่สองหกและสองแปดเป็นเลขแปดชุดเนาะครับอาจารย์
เดี๋ยว
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ แอดมินไทยให้เบิ่งไกลๆนะคะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ จะได้ประพลาดนะคะสำหรับงวดนี้อาจารย์ อาจารย์บอลไฮเจตังเป็นคลิปแรกเลยนะคะเนี่ย เจตัง
ครับ
ท่านจะไปทายตัวเลขใส่นะคะ
อันนี้เข้าเจาะตรงๆเลยนะคะอาจารย์
เข้าเจาะนะครับ
เข้าตัวเจาะ
จะงวดแล้วก็อาจารย์
อ่าสามงวดติดครับ งวดนี้เป็นงวดที่สี่นะครับ
สามงวดติดติดๆงวดนี้เป็นงวดที่สี่
ถ้า ใช่ครับ
ส่วนมากตัวเลขของอาจารย์ให้แนวทางต่างชาตินั่นอยู่บ่ครับ
ก็ให้ครับก็จะให้เป็นอยู่หน้าเพจใช่ครับ
ให้ทุกวันใช่ไหมคะ
ครับ
มีหุ้นทุกวัน มีเช้าถึงดาวโจนส์แต่ถ้าจะเป็นหุ้น VIP ก็ให้เฉพาะในกลุ่มครับ เพราะว่าถ้าให้หน้าเพจก็เยอะเกินไป เดี๋ยวคนดูจะสับสน
ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ขอแนวทางฮานอยหน่อยครับ
ฮานอยใช่ไหมครับเดี๋ยวดูฮานอยครับ
ครับ
ฮานอยมาฝากแฟนคลับแฟน
ครับ
เพราะว่าทำเลขเยอะ
ช่อง
เอาประจำวันที่สิบแปดนะครับสิบแปดเมษายนนะครับ
ฮานอยอันนี้รวมฮานอยไหมคะอาจารย์
อ่าฮานอยนะครับ เด่นเก้าเด่นหนึ่งนะครับ เด่นเก้าเด่นหนึ่งฟันหนึ่งเก้าเม็ดเดียวนะครับ วันนี้
ค่ะ
วันนี้สิบแปดเมษายนนะครับ
นี่นะคะ
ฮานอยนะคะ
หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้านะครับ รูดหนึ่งนะครับ
รูดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมจับคู่หนึ่งเก่านะคะสามตัวศูนย์เก้าหนึ่งวิ่งเก่ารูดเก่าเลยนะคะท่านผู้ชม
ฟันคอก หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งค่ะอาจารย์ฮานอยรวมนะคะ อาจารย์วันนี้
ครับฮานอยรวม อันนี้ชุดเต็มอันชุดใบฟันนะครับ ใบฟัน
ครับ
ค่ะ
อ่านี่ชุดเต็มเก้าศูนย์เก้าหกเมื่อวานนี้เข้าทั้งสามฮานอย
อ๋อ มีชุดเต็ม
ค่ะ
เมื่อวานเขาสามเลยบ่อาจารย์
ด้วย
สามครับ
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเข้าสี่เจ็ดด้วยนะคะ
ใช่ครับเข้าสี่เจ็ดตัวเจาะฮานอยปกติครับ
ค่ะ เพราะว่าถูกกับอาจารย์อยู่
อ่า
อ๋อ
ใครตามก็
น้องแมวเป็นแฟนคลับอาจารย์นะเนี่ย
น้องแมวรวยกับอาจารย์
น้องแมวเจ๊แมว เจ๊แมวตามอาจารย์ตอนทุกวันเลย
เจ๊แมวนา
ครับ
นะคะ
จาร Channel นะคะท่านผู้ชมฝากติดตามน้องแมวอันน้องสาวคนสวยนำเลยนะคะพี่น้องน้องฮักน้องแพงนะคะ
นี่เป็นชุดเต็มของอาจารย์บอลนะครับ จะมีตัวเลข 90 96 97 98 40 42 48 และ 49 สำหรับงวดวันที่ 18 นะครับเนาะ
ใช่ครับ
18 เมษายน 2565 นะครับ นี่เป็นแนวทางห้าน้อยเด้อครับเด้อเนี่ยน้อยรวมบ่ครับอาจารย์
ได้ค่ะอาจารย์
นอยรวมครับสามนอย
สามน้อยรวมนะครับเนาะ
ครับ ได้แล้วก็หยุดด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าสิบงวดแล้วงวดนี้งวดที่สิบเอ็ด
ได้เลย
ครับ
งวดที่สิบเอ็ดแล้วพี่น้อง
ครับ ใช่ครับแต่ว่าปู่ให้โชคมากเลย ให้สามนอยออกทั้งสามนอยสองวันติดครับ แล้วก็มาวันที่สามเข้าใบฟันเม็ดเดียวด้วยนะครับ
ค่ะ
จะสร้างองค์ปู่ก็เลยให้โชค
อันนี้คือตรงๆก็ต้องกลับมันบอาจารย์
แล้วแต่ดวงนะครับทันเลนกับกลับเอาน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
แต่แต่ส่วนมากจะเข้าตัวตัวเจาะ
กันพลาดผู้ใดทุนหลายกลับแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับแม่นครับ อยากให้ซื้อทุกตัวครับบ่ต้องตัดเลนเพราะว่าให้มาแล้วบ่รู้ว่าเลขจะออกชุดใด
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เพิ่นให้โชคให้ลาภบ่อยเนาะครับเนาะ
ให้ครับเมื่อคืนดาวสตาร์ก็แตกตัวตรงเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่เราผู้ชมนาติดตามนะคะสำหรับตัวเลข
เป็นบุญบารมีของอาจารย์มั้งครับอาจารย์จะสั่งแล้ววะครับบอกเพิ่น
คนที่ถูกเลย
สร้างสร้างครับสร้างปูนะครับ
ฟัง
ปูอนันตะสูงเก้าเมตร ความยาวเจ็ดสิบเก้าเมตรนะครับ.